สวัสดีครับผมตอนนี้เราถึงBTS สะพานตากสินแล้วนะครับนี่เรากำลังขึ้นเรือแล้ว
สวัสดีครับ Yes yeah เรือเลย
เราได้ที่นั่งแล้วครับ
ใช่ครับ
ข้างหลังก็จะเป็นชิงช้าเขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์ปะ
ใช่ชิงช้า
Hey hello man which country Thailand
Yeah. Thailand.
Yeah, where are you from?
India.
Oh, India. Oh, nice to meet you man. ตื่นเต้นปะ
ได้ขึ้นแล้ว
ขึ้นทางไหนวะเนี่ย
อุ้ยดูที่นั่งเลย
โอ้ยถ้าได้มากับแฟนนะโคตรฟินอะบอกเลยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ KANZWIP Channel นะครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันแล้วครับคุณมิกกี้
สวัสดีครับ Yeah. วันนี้เราจะไปเที่ยวกลางคืนกัน เราจะไปเรียกว่า
ใช่ ไม่ใช่ร้านเหล้านะจะเป็น feel แบบว่าที่เที่ยวกลางคืนหรือเปล่าแบบพวก่
feel ไม่ใช่ร้านเหล้า ใช
ตลาดนัดอะไรพวกนี้ป่ะ
อารมณ์ประมาณนั้นแบบแต่ว่า จะบอกไงดีอะแต่ว่า feel มันดีกว่า เพราะว่าเราจะไปแบบเหมือนกับอยู่ริมแบบวิวติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย
ถูกต้องนั่นก็คือ
นั่นก็คือ Asiatique The Riverfront ครับ
ใช่ เดี๋ยวเราจะไป Asiatique กันนะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางออกมา
ใช่
ไปขึ้น <laughs> ขึ้น BTS คอเหมือนเดิมเยอะมุมเดิมเลยเนี่ย
ขึ้น BTS คบเหมือนเดิมใช่ จุดเริ่มต้นของเราทุกทริปทุกการเดินทางในกรุงเทพก็คงจะเป็นคบอ
ใช่คงจะไปที่นี่แหละ
Forever นี่แหละฮะ เนาะก็เดี๋ยวผมเช็คกิจกรรมมาแล้ว เดี๋ยวที่นู่นก็จะมี เรียกว่า activity ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูหน้างานกันอีกทีว่าเราจะทำอะไรบ้างใช่
มีอะไรทำบ้าง
เพราะว่าวันนี้ก็รับรองว่าสนุกแน่นอน แล้วก็รู้สึกว่าอากาศเย็นๆด้วยนะ
ใช่เย็นมากเย็น
ที่เย็นนี่ไม่รู้ว่า เย็นแล้วฝนจะตกหรือเปล่า
ฝน <laughs> ใช่ถ้าฝนตกนะทริปอาจจะก่อยนะครับผม
อาจจะก่อยๆหน่อย
ที่จริงทริปเนี้ยผมเป็นคนบอกว่าอยากไป Asiatique ใช่ไหมส่วนมิกกี้จะเป็นคนหาเส้นทางแล้วก็หากิจกรรมนะครับผมแล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้น
อ่า
BTS เราต้องขึ้นสายไหน
ขึ้น BTS ก็คือเดี๋ยวเรานั่งคบอใช่ไหมไปลงสยาม แล้วเราก็จะต่อจากสยามเนี่ยไปสะพานตากสิน พอสะพานตากสินเสร็จเราจะไปต่อเรือ
โอ้ เรือฟรีปะ
เป็นเรือฟรีใช่มันจะมีสองแบบ
โอ้เจ๋งมาก
มันจะมีทั้งเรือฟรีกับ
เรือเสียตังค์
เรือด่วนแบบเสียตังค์แต่ว่าจริงๆเรือฟรีก็ได้เพราะเขาบอกว่ามันจะมาค่อนข้างถี่อยู่
ใช่ใช่
แล้วเรือไอ้เจ้าเรือฟรีเนี้ยมันจะไปถึงที่ Asiatique เลย ก็
รอดูแล้วกัน
เดี๋ยวไปดูกันเนาะ
การเดินทางของเรานะตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับผม
ครับ
รอดูเลยว่าเราจะถึง Asiatique กี่โมง
ครับผม
ถ้างั้นขอเดินทางก่อนแล้วเจอกันที่
เดินทางกัน
Asiatique เลยครับ
เจอกัน
สวัสดีครับผมตอนนี้เราถึงBTS สะพานตากสินแล้วนะครับนี่เห็นปะ
สวัสดีครับ Yes yeah
เราจะไปไหนต่อกันครับคุณมิกกี้
เดี๋ยวเราทุลักทุเลหน่อยนะพอดีมาสองคนเรา
เฮ้ยตกใจหมด
มืดมาก
จ๋า
เออใช่
ใช่ เราไปไหนต่อนะ
โอเค เราเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปท่าเรือครับ ตรงนี้
ใช่
อยู่ตรงสะพานตากสินเพื่อที่จะ ขึ้นเรือไปยัง Asiatique กันเนาะ
ใช่ครับผม
ก็ บรรยากาศน่าจะดีนะครับ อากาศก็เย็นๆไม่ร้อนไม่ร้อนเกินไป
เย็นมากเลยแต่เราภาวนาขอแค่อย่าฝนจะตกแค่นั้นพอ
ใช่
งั้นเรามาลุยเลยไหม
ลุยเลยครับนี่เป็นทริปกลางคืนทริปแรกเลยไหมเนี่ยที่มาเที่ยวเนี่ยเออ
เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันไหม ใช่ใช่ทริปแรกเลย รู้สึกดีเหมือนกันนะเที่ยวอะไรกลางคืนอ่ะ
ใช่ เนาะโอเค
พวกเราจะเหมือนมี energy กันตอนกลางคืนด้วยใช่ปะ
ใช่ จริงจริงไม่แบบไม่ใช่แค่เที่ยวอ่ะเวลาทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่รู้ทำไมเว้ยไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันป่ะนะ
ใช่ใช่ ตอนกลางคืนจะ feeling
เออ เออคือแม่งจะมีแรงในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยคิดงานออกอะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงๆอันนี้จริงเนี่ยเดี๋ยวเราไปขึ้นเรือเลย
โอเค ครับโอเคเดี๋ยวไปขึ้นเรือน่าจะท่านี้เพราะว่าท่านู้นมันจะเป็นเรือข้ามฟาก
เรืออยู่ไหนเรือไหน โอ้นี่ครับ
อ่า
นี่ว่าท่านไหนปะ
นะอ่าใช่ เนี่ย อ๋อใช่เออท่านี้ถูกแล้วเพราะว่านู้นมันเป็นข้ามฟากเพราะของเรามันอยู่ฝั่งเดียวกับ
ว้าว
ที่เราอยู่
ไหนวะ ตอนนี้เรากำลังรอเรืออยู่นะครับเดี๋ยวเรารอขึ้นเรือแล้วไปเจอกันบนเรือแล้ว เรือมาแล้วแต่เราไม่แน่ใจว่าใช่ลำนี้หรือเปล่าเพราะว่าท่ามันงงมากตอนนี้
อืม ใช่ เอาตรงแต่ว่าเราถามเจ้าหน้าที่เมื่อกี้เขาบอกว่าให้มาตรงเนี้ย
ให้มารอตรงนู้นนะที่ผ่านมาที่เรารอเออ
ให้มารอตรงนี้ เนี่ย ใช่ ซึ่ง งงว่ะว่าคือตรงนี้คือก็มีต่อแถวแล้วก็มีตรงนั้นด้วยแต่เรือแม่งเทียบท่าตรงนี้
ใช่แต่คือผมดูแล้วลงตรงนั้นก็ได้นะแล้วเขามาต่อแถวตรงนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเรือมาแล้วมันเขียนข้างหน้าลำเลยว่า
เออใช่ใช่ใช่
Asiatique ก็ดูดิ
เออ ใช่ไหมวะ
ไม่รู้เห็นป่ะนะ
อ่ะน่าจะใช่แหละอ่ะเสี่ยงดวงเอาก็
ใช่ปะ
เอาเชี่ย ก็ลองดูฮะนี่คือการเดินทางของเรา
ไม่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม
ไม่เสียฟรี น่าทำซีรีส์นี่วะ
ซีเรียสวะ
ซีรีส์เที่ยวในเกาะกรุงเทพอะเที่ยวเนี่ยบริเวณเนี้ย
เกาะกรุงเทพเออก็ดีเหมือนกันนะ
นึกออกไหมเขาวก่อนเราก็ไปไอ้นั่นใช่ปะ
ใช่
ไอ้วะไอ้ เสาชิงช้าแล้วมันอยู่แถวแถวนี้อะ
เข้าสยาม
แล้วเราก็แบบเดี๋ยวลองดูว่ามีที่เที่ยวอีกไหมเผื่อ
เที่ยวรอบกรุงไหมซีรีส์เที่ยวรอบกรุงเลยเออเที่ยวให้ครบเลย
เออเที่ยวให้ครบไหมอะไรเงี้ย
แต่ส่วนใหญ่ซีรีส์เราเนี่ย จะแบบไปกับเรือหมดเลยนะ
ฮะ ใช่เรืออะไรอีกอะรถไฟ อ่า
มีอะไรอีกอะ
ส่วนมากจะเรือวะเออเรือรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
รถไฟรถไฟฟ้าอะไรเงี้ย
ก็ถ้าใคร
เพราะว่าเดินทางกับเรือก็สะดวกเลยนะ
อยากให้เราเดินทางแบบเครื่องบินก็สามารถส่งตั๋วมาให้เรารีวิวได้
ใช่ ส่งตัว รีวิวตัว
เอ้ยไม่ใช่ดิ สายการบินนะฮะก็เข้าได้
อ๋อเออ ก็ได้นะผมเอาจริงว่า ไม่เก่งงานไม่ยากจนนะครับผมขึ้นเรือแล้ว
ใช่ครับ เออเลือกไปเถอะคือเอาง่ายคือได้งานมางานเล็กงานใหญ่งานน้อยแล้วก็ทำทำไปก่อนเนาะ
นี่ไงเอเชียทีเขาเขียนว่าเอเชียทีเว้ย
ใช่ไหม โอ้ไอเราก็งงต้องมายืนตรงเมื่อกี้โอ้ดูคนเยอะนะ
ใช่
คนเยอะมากครับวันนี้
คนเยอะมาก
ผมจะอินเสิร์ตกัน
เรากำลังขึ้นเรือแล้ว
เรือเลยครับ
เราได้ที่นั่งแล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ได้ถ่ายให้ดูข้างหน้า
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นวิวหน่อยนะมันมืดมากเลย
ใช่มึงเอาไปเอาปะ
เอามา
เนี่ยเอทีทีอยู่ตรงไกลๆนู่นเลยเห็นไหมนั่นใช่ว่าเอชิงช้าสวรรค์นะ
ใช่ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยที่กูบอกที่มันเป็นแบบว่าโกดังโกดัง
อ๋อเนี่ยครับมันเป็นแผนที่แล้วมันเป็นเหมือนเป็นโกดัง เขาเหมือนพูดเราเร็วแล้วเราก็ไปชี้ให้ตามครับ
เออ
อันนี้เหมือนเป็นแผนที่โกดังใน Asiatique นะครับเห็นปะ ถ้าจะมีของกินเยอะอยู่อะหิวมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวผมว่าจะเหมาสัก เหมาเรือ
เหมาเรือทั้งลำเลยวะ มันก็รวยเกิน ตอนนี้เรามาถึง Asiatique แล้วนะครับนี่
แล
ถึงแล้วสองคนท่าจอดท่านี่เห็นปะ
้วเย่
ข้างหลังก็จะเป็นชิงช้าไอเขาเรียกว่าชิงช้าสวรรค์ปะ
ใช่ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์แล้วก็เห็นว่ามันจะมีป้าย Asiatique อยู่เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เราจะไปหาอะไรกินก่อนไหม
ใช่
หิวมากเลยว่ะนี่มันก็หันทุกคนเลย
เออ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาอะไรกินเลยเนาะ
เราหิว ได้ครับหาอะไรอร่อยอร่อยกินดีกว่าแล้วก็ไอ้เนี่ยเรือสำเภาที่มึงบอกมา
อ๋อใช่อันนี้แหละเรือเนี่ยแหละ
เรือเออเนี่ยที่
เรือที่เราจะมานั่งกินกัน
บอกว่าอ๋อ
This is my blogger friend.
Oh yeah,
Hello.
hello man.
Which country?
Thailand.
Thailand. I'm from India.
Yeah, where are you from?
India, India.
Oh, India. Oh, nice to meet you, man.
Yeah. So you coming first time here?
We
Yeah, first time, yeah.
Oh,
Oh, you what?
first time. First time.
You first time. You have YouTube channel?
YouTube, yeah, Instagram also.
Oh yeah.
We are YouTuber
Can I get it?
in Thailand.
Exchange, exchange. Yeah. Yeah, give me, give me.
Hello.
YouTube, YouTube. What channel?
Tarun Singh Photography.
Same box. You can help for me? Yeah, แลกเปลี่ยน
Yeah.
YouTube กันนะครับ Oh, here?
Not much, very less.
Wow, 8,000.
โอ้
Good man.
Yeah. Give me your, I'll also subscribe.
Yeah. You can subscribe me. ถือหน่อยวะ
ได้
ไม่เป็นไรกันมา Yeah.
Why hotspot?
Yeah, you help.
Hotspot.
มา
เนี่ย
อะไรครับผม
เจอ
เรากำลังแลกเปลี่ยนกันนะครับ
You are using Osmo.
Yeah.
อ๋อ อะไรนะรุ่น
Yeah, Expo.
กีตา
Yeah, Expo.
Yeah.
Yeah, oh, thank you.
So guys, कुछ यहाँ पे मिल गए दोस्त। Thailand से ये है basically.
Yeah.
Thailand which part?
Yeah.
Which area?
Bangkok อ่ะ
อะไรนะ
Yeah, Bangkok.
เออ Bangkok.
Yeah, here.
Okay.
Okay, thank you.
Thank you
Yeah,
Thank you.
so much.
nice to meet you.
Same here.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah. เรามาหาเพื่อนเพื่อนแล้วผมได้เพื่อนเพื่อนได้คอนเทนต์ด้ว้ย
โอ ดี
ดีว่า
นี่แหละที่โอ้โหแม่งแบบ make friend
ใช่แล้วเป็นโอ้โหเขาน่ารักว่ะร้านห้าแล้ววะ
เนาะ ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่สิ
ยอ
เออ ดีฮะ
นะครับเราเดินมาดู แป๊บนี่หยุดนิดนึง
อันนี้ มีโอ้โห นี่นึกถึงตอนไปอยุธยาเลย
เนี่ยครับดูร้านแรกเลยครับ มันก็ ราคามันก็200 up นะขอเดินดูก่อนแล้วกัน
เราลองเดิน
เราเดิน
เทียบดูก่อน
ทั่วๆก่อนแล้วกัน ตอนนี้เราเดินมาถึงโกดังห้าแล้วครับ แล้วเราก็เดินมาตั้งนานนะเราก็เห็นร้านเนี้ยคือผมกับมิกกี้อะสะดุดตาพร้อมกันเลยเว้ยร้านเนี้ยฮอทดอก ผมว่าราคามันน่ารักสุดแล้ว100 กว่าบาท
แล้วมีน้ำอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ไหม ทำไมคิดเหมือนกูวะ
ใช่
เอาไหม
กูว่า ถือว่าถูกในบรรดาร้านที่ไปเดินดูมาแล้วนะ อันเนี้ย
งั้นเราก็ไหนๆเราก็มาแบบมาแบบ ธรรมดาแล้วเราก็กินแบบธรรมดาด้วย
ไหม
ใช่ไหม
เนาะ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเรารับได้
เข้าเลยนะ
โอเคอ่ะไป
ครับผม
สั่งก่อนเลย
เลยครับ ผมมึงจะเอาอะไรรอเลย
กูว่าจะเอานี้ triple bacon hot dog
เฮ้ยกูเพิ่งเห็นว่ะ ช่างแม่งเกีย
น่ากินดีนะ
ฝรั่งเยอะมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นคนอินเดียนะถ้าที่ผมดูแล้ว
มึงเอาน้ำอะไรนะ
สำหรับพี่ออเรนนั่นนะที่พี่เขาตักอยู่อะ
กูว่าจะเอา องุ่น
โอ้สั่งมาเลยแล้วก็รีวิวกัน ก็ ขอบคุณครับ ตอนนี้อาหารเราก็มาครบแล้วครับของมึงอะไรอะ
รอเนี่ย โอ้โหเป็นทริปชื่ออะไรวะ triple
เบคอน
triple bacon
ครับผมนี่ครับ ของผมเป็นน้ำส้มไม่กินน้ำอะไร
น้ำองุ่นครับ
ใครเวลานี้ได้อยากกินอะไรที่
200 บาท
ถูกที่สุดแล้วกัน นะครับว่าถูกที่สุดในร้านที่ผมเดินมานะในร้านนี้เลย
ตรงนี้อะไรตรงหน้า
ฮอทดอก
ชิงช้าสวรรค์
ใช่เนี่ยร้านนี้เลยฮอทดอกตั้งอยู่หน้าชิงช้าสวรรค์เห็นปะ
เออ ใช่หน้าชิงช้าสวรรค์
เนี่ยเห็นว่าร้านนี้แหละครับก็ประมาณ100 กว่าบาทก็ถือว่าถูกอยู่ครับ
ใช่ แล้วก็น่ารักดีครับ
หมายถึงว่าอาหาร
คนข้างหลัง
ตอนนี้เพื่อนผมบอกยังไม่อยากกินอาหารแล้ว
เอ้ย
หยอก
ใช่ ไอ้เหี้ยแล้ว
เดี๋ยวถ้างั้นเราขอกินก่อนแล้วกัน
โอเคครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำ อะไรกันต่อไปก็รอติดตามกันครับ
โอเค
Every day is a new beginning.
สวัสดีครับตอนนี้เราก็กินกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังมาขึ้นชิงช้าสวรรค์ครับดูเมื่อกี้
สนุก แหม เป็นไง
มาถ่ายพับบอกคลิปหน่อยพับบอกคลิป
อ่าโอเคอ่ะยืน เห็นไหม
เนี่ย โอเค
อ่า
ขึ้นครับ2 คนครับ สแกนได้ไหมครับ ขอบคุณครับ กูว่าจุดที่เสียวที่สุดคือจุดที่เขาจอดล้ำคนอื่นเว้ย
เออ จุดสุดยอดปะ
ใช่จุดสุดยอดโอเคครับ
อ๋อใช่
สองคนครับ ผมครับ
ขอบคุณครับ มึงคิดดูดิ มึงคิดดูดิถ้าสมมติมันขึ้นไปข้างบนสุดแล้วมันค้างอยู่แล้วเขาจอดรับอ่ะ
ใช่ใช่นั่นแหละประเด็นเลย
ใช่ไหม เฮ้ยตื่นเต้นว่ะทุกคน
ผมไม่ได้ขึ้นเลย
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ใช่ป่ะ
อยู่นี่มาแบบ20 ปีแม่งไม่เค
ใช่ใช่
ยมานั่งเลย
น่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ที่สูงที่สุดแล้วในประเทศไทยนะครับ
เออ ใช่อ่ะ นี่ให้ดูบรรยากาศ
บรรยากาศครับรอบๆว่าเราลงทุนกับคลิปนี้มากนะครับฝากคนละไลค์คนละแชร์แล้วกัน
สวยมาก ดีนะ อากาศดีด้วยวันนี้
ใช่ดีมากที่จริงถ้าเราไม่ได้ถ่าย vlog เนี่ยเราอาจจะไม่ขึ้นนะครับเพราะมันแพงมากจริง
ใช่ นี่ทำเพื่อคุณผู้ชมเลยเนี่ย
ครับผม
กดไลค์กดแชร์ Subscriber ด้วยนะครับ
ใช่ครับ subscribe ให้ด้วยนะครับเอาให้ถึง10,000
ใช่
sub ไวๆครับผมไม่อยากไปจากที่นี่แล้ว <laughs>
นะ
อ๋อมันจะมีรอบหยุดของมันเนาะ
อืมใช่รอบหยุดก็จะไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> คนละรอบ เดี๋ยวรอถึงคิวเรานะครับต่อแถวยาวมากตอนนี้เห็นปะ
ใช่ฮะ
ยาวมากครับรอถึงคิวเรานะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นแล้วนะครับโอ้ย้
เย
ตื่นเต้นปะ
ได้ขึ้นแล้ว
ขึ้นตรงไหนวะเนี่ย
อุ้ยดูที่นั่งเลย
โอ้ยถ้าได้มากับแฟนนะโคตรฟินอ่ะบอกเลย
นะครับ
ครับ
ครับผม
ถ้าต้องการลงก่อนเวลาหรือขอความช่วยเหลือกดปุ่มสีแดงได้เลย
อ๋อโอเคครับเอาโอเค
อ๋อเขาบอกถ้าต้องการ
ยอด
ลงก่อนเวลาเฮียเรื่องอะไรจะลงก่อนเวลาวะเฮียบัตรโคตรแพง
อุ้ยตื่นเต้น
โอ้ยเราขึ้นแล้วถึงจุดสูงสุดแล้วทุกคนไฟอยู่ไหนวะ
ดีนะ นี่ครับทุกคน ไฟอยู่ในกระเป๋า
นึกว่าหาย
อันนี้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโคตรเสียวเลย
เป็นไงเดี๋ยวเอา
ให้เร็วเร็วกว่านั้นนะ
ได้อยู่แต่ประเด็นคือแม่งสูง
เออ
นี่ฮะเราก็จะเห็นวิวรอบ เรียกว่ารอบแม่น้ำไอ้ละแวกแม่น้ำเจ้าพระยาแถบนี้เนาะ
เฮ้ยดูดิ ไหนวะ
เนี่ย
ไหนวะนั่นไง
สวยมาก
เห็นบ้านทุกคนเห็นบ้านนั่นแหละ
เออ เรือ
แม่น้ำเจ้าพระยาเห็นเรือว่าเรือไฟฟ้านี่ออนสว่างแวบวับแวบวับอยู่นั่นเห็นปะ
แบบวับแบบวับถ่ายวิวฝั่งไหนมันจะสวยกว่าวะ
ต้องรอให้ขึ้นสูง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 สุดๆว่ะ
ใช่ไหมโอเค
ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
เดี๋ยวเรา
สามทุ่ม 52แล้วนะครับผมนี่เห็นป่ะนี่มีคนมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีช่างไฟส่วนตัวด้วย
อ่า ช่างไฟ
เพราะเรื่องนี้ค่อนข้างมืดนะจะเห็นว่าทุกคนมันบางทีถ้าถ่ายแบบสดๆแสงในกล้องมันไม่พอบางทีน้อยมันเยอะก็เลยต้องเตรียมไฟมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ ต้องมีไฟมีพกได้ทุกที่นะ
เนี่ยเขาสวยเลย
เอ๊ะ ไอ้เชี่ยไม่ได้วะ
โห
เหี้ย สัตว์เอ้ยกูไม่กล้ามองเลย
เชี่ยโคตรสูงอะทุกคนโคตรสูงอะทุกคนผมแพนกล้องให้ดู
โอ้ ทุกคน
เชี่ย
มันไม่ได้เห็นแค่แม่น้ำเจ้าพระยาเว้ยมันเห็นแบบ
ใช่เห็นแทบรอบรอบกรุงอะเอาตรงปะ
รอบ เออ
เขาบอกว่าที่เนี่ย ค่าบัตรประมาณ500เว้ยทุกคนแต่คือถ้าเด็กอะประมาณ200ถ้าคนพิการหน่อยก็จะประมาณ250เนาะ
อ่าใช่
ใช่ไหม
คนพิการ250แต่ถ้าคนที่อายุ60ขึ้นไปอ่ะ
เด็ก 300 กว่าบาท
ประมาณ300
โอ้ยมันหัวกันนะ
ใช่ปะวะ
ใช่ประมาณ 300 แต่แพงสุดก็คือคนแบบธรรมดาอย่างพวกเรา
อ่าใช่ ใช่
ประมาณ500
นู่นน่ะไอคอน
เห็นปะโหทุกคน
ที่ไฟเรายงอะไร
โหทุกคนดูดิ ตรงนั้นก็จะเห็นไอคอนนะไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะนะทุกคน
ก็จะเป็นวิวกลางคืนนะฮะ
มันก็จะเป็นวิวกลางคืนเนาะ
ของ เชี่ยกูกลัวว่ะ
คือตรงว่าทุกคนสูงมากเว้ย
มันสูงจริง
คือในกล้องไม่รู้มันจะเห็นชัดหรือเปล่านะไม่รู้จะทำให้ทุกคนเห็นชัดหรือเปล่าดูข้างล่างดิ
มันสูงมาก
มันสูงมาก
มันสูงแบบ
แต่เขาบอกว่าประมาณ ไอ้วงอะไรนะไอ้วงล้อพวกเนี้ยวงล้อไอ้เนี่ยเสาชิงช้ามันจะวน3รอบนะครับรวมทั้งหมดอะประมาณ10
ฮะ เออ สามรอบใช่
นาทีได้
เออ
คุณเริ่มไม่ไหวแล้ว
จริง
ไม่กลัวความสูงนะขึ้นไส้เฮียโอ้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาถ่ายเรือยอชต์กัน
เรือ
จัดเต็มแล้วกินเดี๋ยวเราจะมารีวิวอาหารบนเรือยอชต์
แจ็คสเปโร่
คลิปเราเนี่ยเน้นแพงนะ เน้นแพงไว้ก่อนตังค์ไม่มีค่อยว่ากัน หมดเตลิดแล้วเสียไป1,000โคตรแพงอ่ะนี่แพงมากเลย
เออ จริง
เนี่ยหมุน3 รอบโอ้500สองคน
โอ้
ไม่อยากจะพูดเลยฮะ เดี๋ยวเรา ขอนั่งก่อนแล้วกันแล้วก็ไปเจอกัน ที่ต่อไปเลยก็โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวเรามารีวิวที่ข้างล่างแล้วกันเพราะตอนนี้
นะฮะ ใช่
โฟกัสอะไรไม่เอ้ยเฮียไฟอยู่นี่ เราโฟกัสอะไรไม่ค่อยถูกแล้ววะตอนนี้เห็นแสงโคตรปวดหัวเลยเราขอตัวนั่งก่อนแล้วกันนั่งทำจิตใจสงบก่อน
ใช่ครับ
ไปเจอกันข้างล่างเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จแล้วใช่ป่ะ
<laughs> แล้วก็ ไปกิน ก็เล่นเสร็จแล้วเรียบร้อย
รีวิวแล้วกันรีวิว
ใช
แบบเรื่องนั้นแล้วกันผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะ
่ นะ เออเอาตรงก็ไม่คุ้มจริงเร็วแล้วเดี๋ยวนะคือก่อนขึ้นน่ะไม่รู้กล้องจับไว้หรือเปล่าคือพี่เขาบอกว่า10
ผมมันเร็วมากอ่ะ
นาทีใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาบอกว่าสามรอบ10 นาทีก็เออไอเราก็นึกว่ามันน่าจะนานแต่เอาตรงอะกูว่าไม่ถึง10
แป๊บเดียวใช่ใช่โอ้กูไม่ถึง10
นาทีอะ
นาทีด้วยแล้วกูบอกเผื่อไม่ถึง3
<laughs> กูว่าไม่ถึงสิบนาที
รอบด้วย
ใช่
เร็วมากนะแล้วก็
คือแป๊บเดียว
ใช่ใช่
นั่นแหละแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์จะได้รู้ไปว่ามันเป็นยังไงเนาะ
ก็ ประสบการณ์แล้วกัน ใช่ตอนนี้เรามากิน
นะฮะ เออ
ขนมหวานตกท้ายก่อนกลับบ้านเนาะ
ครับผมกับ
คือร้านนี้เลยมิกซี
มิกซี่ฮะมันอ่านว่ามิกซี่ป่ะทุกคนหรือมิกเซียว
่ เที่ยวเฮียไม่ใช่น่าจะมิกซี่แหละเออ
ซี่ป่ะเออ
ว่ะมิกเซียวมั้งภาษาจีนปะ
มิกเซียววะ
เข้าเลยเข้าในร้านเลยป่ะ สวัสดีค่ะ
โอเค ไอ้เหี้ย นี่คุณเคยกินร้านนี้ไหม
อะไรนะ
เคยกินไหม
ไม่เคยวะ
กูอยากกินแบบเป็นแนวไหน
ไม่รู้จะเปิดไฟมาเขาอันนี้อยู่
หวานฉ่ำหรือว่าเป็นแบบว่าธรรมดา
หวานฉ่ำมันได้มะ
ผมบอกแล้วผมเซียนที่นี่มาก
นี่แหละ สั่งได้ไหมผมอยากได้ช็อกโกแลตอ่ะ
ร้านนี้ อ่ะอยากกินช็อกโกแลตใช่ไหมอ๋อมึง chocolate lover นี่หว่า
มึงมีไหม ใช่
นี่เลย
สั่งกันหน่อยได้ไหม
อ่าได้นี่เลยเป็นอันนี้
จริงปะเนี่ย
คือไอติมสั่งเลยครับ
โอเคสั่งให้กูหน่อย
เอาเป็นช็อกโกแลตซันเดย์แล้วก็สตรอเบอรี่ซันเดย์ครับ ก็ถ้า ยังไงวะ จริงๆมันมีที่เนี่ยมันมีอีกอย่างหนึ่ง ที่ขึ้นชื่อไว้ก็คือที่ของมิกซี่มิกเซียวอะไรเนี่ยก็คือ
คืออะไรวะ
ไอ้นี่น้ำมะนาวน้ำมะนาวกับ
ใช่
ชานมไต้หวัน
ใช่เหรอ
อืม เดี๋ยวไว้ว่าครั้งหน้ามาลองก็ได้
มันต่างแล้ว
ใช่ ว่าไอติมมันอร่อย
นะครับ นี่เมื่อกี้แนะนำผมนะมันคือ ช็อกโกแลตซันเดย์
ได้ ลองดู อืม เขานำเข้ามาจากฝรั่งเศสเลยนะ
กูว่ามึงโม้ อย่าไปเชื่อนะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
ดูรู้เลยเหี้ยมึงโม้ใช่ป่ะ
มั่วทุกคลิป
ไอ้สาระก็จะมีนะมั่วไม่ก็มั่วเกิน
มีเออ ไม่เล่นแล้วดีกว่าเดี๋ยวคนแม่งนึกอีกว่าอันไหนคือสาระอันไหนคือมุก
คลิปอยุธยา คลิปอยุธยาไม่มีใครเชื่อมึงเลย โอ้โหอิ่มมากเลยกินขนมหวาน
เป็นไงอิ่มไหม อิ่มสุด
ทริปนี้ก็โอ้ยก็สนุกมากตรงปะเที่ยวกลางคืนอย่างงี้
ๆใช่ครับ
เที่ยวกลางคืนไม่จำเป็นต้องเข้าร้านเหล้าเนาะก็มาทำอะไรอย่างงี้ก็ถือว่าเที่ยวกลางคืนได้ละ
ถูกต้อง ถือว่า
เปิดประสบการณ์ละ
enjoy แล้วคือเที่ยวในแบบของตัวเองอะที่ตัวเองชอบดีกว่าว่าบางคนอาจจะชอบไป
ใช่ใช่
เที่ยวไปเดินนู่นเดินนี่อะไรอย่างเงี้ยเออก็นั่นแหละครับปล่อยจอย
ใช่ แล้วแต่คุณเนาะใช่แต่คือผมกับมิกกี้เหมือนกันอย่างหนึ่งไม่ค่อยชอบเหล้าไม่ค่อยชอบบุหรี่
ใช่ใช่
เราก็เลยไปด้วยกันได้เว้ย
คือ เราไม่ค่อยสันทัด
แล้วก็สถานะไม่ดีเท่าไหร่
เออ ใช่
เวลามีคนสูบนี่คือออกมาข้างนอกเลยไม่ไหว
จริงครับ นั่นแหละ
แต่ตอนนี้เราก็กำลังกลับบ้านแล้วเนาะกลับทางเดิมนะเราต้องนั่งเรือจาก
yes ใช่
Asiatique แล้วไป ลงตรงท่าเลยนะ
ถ้า
BTS มันคือ BTS อะไรนะ
ไอ้นี่สะพานตากสินเหมือนเดิม
อ๋อใช่
ใช่
ขึ้นเรือไปขึ้นท่าเดิมที่เราขึ้นมานะแล้วก็ขึ้น
เออ
BTS สะพานตากสินไปสยาม
สะพานตากสินแล้วก็เหมือนเดิมเลยลายเออ
ใช่ป่ะ ทางเดิมเลยอ่ะแต่ว่า
Okay. ใช่
พอถึงสยามเสร็จก็นั่งไปคอบ้านเราเนาะ
ใช่ครับ
คลิปในวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ
ครับผม
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
Subscribe ครับ
ถ้าพวกคุณอยากให้พวกเราทำคลิปแบบไหนอยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้
ใช่
เราจะไปในเที่ยวในสไตล์ของเราเนาะซีรีส์แบบนี้ยังมีอีกยาวไกลแน่นอน
มียาวไกลครับ
เอาตรงนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อแบบเพื่อเรียกยอดวิวอะไรหรอกเราทำเพราะคือความสุขเรา
อืม ความสุขความสุขความสนุกของพวกเราเนี่ยครับคือ
ใช่ไหม ใช่
ไปไหนเรามีความสุขก็ทำเนาะก็แบบ
ใช่
ถ้าสนุกกับอะไรก็นั่นแหละลงมือทำมันให้เต็มที่ที่สุดเลย
ถูกต้องเอาตรงว่าเดี๋ยวเที่ยวอย่างเงี้ยถึงเราไม่ได้ตังค์เราก็ทำเพราะว่ามันถือเป็นการปล่อยจอย
ใช่
relax อย่างหนึ่งเนาะ Okay.
ใช่ นั่นแหละครับ เต็มที่กับมันให้ได้มากที่สุดอะคือ
ใช่
ใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดดีกว่าในวัยแบบในวัยของแต่ละคนหรือวัยรุ่น
วัยเนี้ยวัยมันเป็นการที่แบบอยากรู้อยากเห็นอยากทำอะไรก็ทำนะ
ใช่ อืมลอง
แต่ขออย่างเดียวอย่าผิดกฎหมาย
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบใช้ไปเถอะชีวิตเราอ่ะใช้ให้คุ้มอืม
ใช่ใช่ใช่
ผิดพลาดกันได้ครับ ลองดู
ถูกต้องปะ
เฮ้ย
ถ้าก็เฮ้ยแมลงทอดเหรอมึงจะเอาอีกเหรอ
<laughs> เออ
จะอ้วกแล้ว ถ้าว่าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมกดไลค์แชร์ด้วยนะครับแล้วก็เจอกันใหม่
ครับ
EP หน้าเลย
เจอกันใหม่
ลาก่อน
บ๊ายบายสวัสดีครับ